พี่มาปล่อยปลาเหรอเนี่ย
มาสร้างภาพเฮ้ยถ่ายอยู่แล้วไม่รู้ เดี๋ยวคืนนี้โดนกูแน่ ปลาโดยา แม่ช่อน3ตัว
โอ้ พี่
ปลาไหลไข่
โอ้
ปลาหมอ ชิบหายแล้ว ครับติดซอก
สรุปจะได้บุญอยู่เนาะ
เพิ่งจะไปเอาเขาขึ้นมาจากทับละมุกับ300 โล
แล้ววันนี้
ปล่อยไป8ตัว ขอบคุณนะครับขอบคุณนะ
2,000 years later.
อ้าววันนี้ ถือถุงแบรนด์เนม จอดรถซุปเปอร์คาร์ โอ้
ถ่ายเยอะเพราะว่า รถพัง
ฮะ
รถเครื่องฮีท
เกือบดีแล้วทุกอย่าง นี่ค่ะรถพังค่ะโอ้ย
สงสัยมันจะหิวน้ำ
มันหอน
สรุปตรงนี้เป็นที่ใส่น้ำมันเครื่อง
อ้าว
ไม่รู้เหมือนกัน
พี่เคยเติมไหม
ลองดู
ไม่
เคยแต่จำไม่ได้ รถลองดู
แต่งตัวมากอะต้องแต่งมื่อนี้ แต่ว่ารถพัง
คัด
<laughs>